ดีจ้า เพื่อนๆชาวฮีโร่ ช่อง Bluebuble มีสติกเกอร์ลายน้องฟ้าแล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์ลายน้องฟ้า ได้ง่ายๆเพียง search คำว่า Bluebuble ที่ร้านสติกเกอร์แอปพลิเคชันไลน์อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ น้องฟ้ากำลังรออยู่ มาซื้อกันเลยมาซื้อกันเลย
เปลี่ยนร่างเป็นไดจูจิน
Bluebuble ชมรมคนรักฮีโร่ภูมิใจเสนอหุ่นเทพเจ้าไดจูจิน สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในรายการ Blue Bubble Robot Verse รายการที่เราจะแนะนำหุ่นยนต์ในจักรวาลฮีโร่ให้ทุกคนได้รู้จักกันสำหรับวันนี้พวกเราขอเสนอหุ่นยนต์สุดฮิตแห่งวงการซุปเปอร์เซนไตนั่นก็คือหุ่นเทพเจ้าไดจูจินหุ่นรบหลักจากซีรีส์ขบวนการนักรบไดโนเสาร์จูเรนเจอร์ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไปกดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราหากทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันได้เลย หุ่นเทพเจ้าไดจูจินปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ขบวนการจูเรนเจอร์ตอนที่ 6 ไดจูจินคือหุ่นยนต์เทพเจ้าจากอดีตกาลในสมัยอดีตเขาได้ปกป้องโลกจากนางมารบันโดล่าและผนึกพวกแก๊งของบันโดล่าไว้ที่ดวงดาวเนมิซิสจนกระทั่งบันโดล่าและพรรคพวกถูกปลดปล่อยออกมายังยุคปัจจุบันพวกจูเรนเจอร์จึงได้ถูกปลุกขึ้นและต่อสู้ขัดขวางแผนการร้ายครั้งแล้วครั้งเล่าของนางมารบันโดล่า
นักรบไดโนเสาร์จูเรนเจอร์
ซึ่งจูเรนเจอร์ทั้ง 5 คนก็จะมีหุ่นไดโนเสาร์เป็นกำลังสำคัญในการช่วยต่อสู้ด้วยนั่นก็คือหุ่นไทแลนโนซอรัส จูแมมมอส ไทเซราทอป เซเบอร์ไทเกอร์ และพูเทล่าโนดอนหลังจากที่จูเรนเจอร์ได้เสียท่าในการต่อสู้กับปีศาจโดลาสฟิงค์เหลือเพียงแค่เกคิไทแลนโนเรนเจอร์อัศวินสีแดงเพียงคนเดียวเกคิได้รับการชี้นำจากเหล่าหุ่นเทพเจ้าในนิมิต
เทพผู้พิทักษ์
เจ้าชายแห่งทุ่งราบเกคิผู้เป็นหัวหน้านักรบไดโนเสาร์จูเรนเจอร์ถ้าพวกเจ้าไม่สามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโลกในอนาคตก็จะกลายเป็นแบบนี้ล่ะ
โลกในอนาคตเหรอ
ถึงจะรวมเป็นไดจูจินได้แต่ถ้าใจของพวกเจ้าไม่สามัคคีกันสักอย่างเราก็จะพบจุดจบแบบนี้ล่ะ
เมื่อจูเรนเจอร์เหลือเพียงคนเดียวก็ไม่อาจที่จะปกป้องโลกให้รอดพ้นจากหายนะได้เกคิจึงตัดสินใจออกตามหาแท่งไดโนคริสตัลเพื่อนำมาช่วยเหลือเพื่อนๆและนำมาเพิ่มพลังให้กับหุ่นยนต์เทพเจ้าทั้งหลายโดยเกคิต่อสู้เพียงลำพังด้วยความยากลำบากแบบขีดสุดเพราะตัวเขาต้องรับมือกับโดลาสฟิงค์และกรีฟอร์ซ่าไปพร้อมๆกันแต่ด้วยความมุ่งมั่นของเกคิทำให้เขาสามารถตามหาแท่งไดโนคริสตัลจนพบ
ดูนะเทพผู้พิทักษ์ผมได้ไดโนคริสตัลละ
และสามารถช่วยเพื่อนๆอีก 4 คนออกมาได้เป็นผลสำเร็จเมื่อพวกจูเรนเจอร์นำแท่งไดโนคริสตัลมาใช้ร่วมกับหุ่นเทพเจ้าก็จะทำให้หุ่นรบไดโนเสาร์ทั้ง 5 รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกลายเป็นหุ่นเทพเจ้าไดจูจินร่างที่แท้จริงของเหล่าหุ่นรบไดโนเสาร์นั่นเอง
แปลงเป็นไดจูจิน
หุ่นเทพเจ้าไดจูจินคือร่างที่เกิดขึ้นจากการรวมกันของหุ่นเทพเจ้าอีก 5 ตนจะมีความสูงที่ 41.7 เมตรน้ำหนัก 570 ตันโดยส่วนหัวของจูแมมมอสจะเป็นโล่ที่นำมาใช้ในการป้องกันการโจมตีจากศัตรู
นี่หนวกหูนะ
และมีอาวุธประจำกายเป็นดาบเทพเจ้าก็อดฮอน
ดาบห้าพลังไดโนเสาร์
ที่ไดจูจินจะนำมาใช้ในการต่อสู้และปิดฉากศัตรูด้วยท่าไม้ตายดาบสายฟ้าฟาด Thunder Strike
เอาละ
รวมพลังห้าไดโนเสาร์
ดาบห้าพลังไดโนเสาร์พิชิตมาร
ซึ่งกระบวนท่านี้จะมีทั้งหมด 3 รูปแบบทั้งการใช้ดาบผ่าแนวตรงการใช้ดาบฟาดฟันแบบแนวนอนและการใช้ดาบฟันตวัดขึ้นเป็นแนวทะแยง นอกจากนี้ไดจูจินยังมีอาวุธอยู่มากมายติดทั่วอยู่ตามตัวของเขาด้วยโดยเขาที่หน้าผากของไดจูจินสามารถปล่อยสายฟ้าโจมตีศัตรูได้และที่ดวงตาของไดจูจินสามารถยิงแสงเลเซอร์โจมตีใส่ศัตรูได้อีกด้วยเช่นกัน
โถ่จงโง่
เท่านั้นยังไม่พอหุ่นเทพเจ้าไดจูจินยังสามารถเปลี่ยนโหมดตัวเองแบบฉับพลันเป็นไดโนแทงเกอร์โหมดรถถังที่มีอาวุธปืนติดอยู่ทั่วทั้งคันและสามารถใช้ปืนทั้งหมดระดมยิงกระสุนเลเซอร์โจมตีใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่องได้อีกด้วย
เลเซอร์จอมเทพ
โดยในโหมดไดโนแทงเกอร์จะสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวหุ่นเทพเจ้าไดจูจินจะมีจุดอ่อนที่สำคัญนั่นก็คือวันที่เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสถ้าหากไดจูจินออกมาต่อสู้ในวันที่เกิดสุริยคราสพลังของไดจูจินจะลดลงเป็นอย่างมากจุดอ่อนนี้นางมารบอนโดล่านำมาใช้และให้ไบรหรือดากอนเรนเจอร์ที่ร่วมมือกันกำจัดไดจูจินลงไปได้เป็นผลสำเร็จแต่เมื่อหุ่นรบไดโนเสาร์ทั้ง 5 ได้รับการซ่อมแซมจากพลังงานแสงอาทิตย์ก็สามารถฟื้นฟูสภาพและสามารถกลับมาต่อสู้ได้แบบเดิม และนอกจากนี้ถึงแม้ว่าพวกจูเรนเจอร์จะไม่ได้ขึ้นมาบังคับหุ่นไดจูจินไดจูจินก็สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยเจตจำนงของตัวเองสามารถต่อสู้กับศัตรูขยับแขนขยับขาได้อย่างอิสระเสรี และดูเหมือนว่าหุ่นไดจูจินจะแสดงประสิทธิภาพในการต่อสู้ออกมาได้ดีกว่าตอนที่พวกจูเรนเจอร์ขึ้นไปบังคับซะอีกราวกับว่าพวกจูเรนเจอร์ทั้ง 5กำลังทวงความเจริญให้กับไดจูจินยังไงอย่างนั้น หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมาย และดราก้อนเรนเจอร์ก็ได้เข้ามาเป็นพรรคพวกเดียวกันกับพวกจูเรนเจอร์ทำให้ดราก้อนซีซ่าเป็นอีกหนึ่งหุ่นรบที่เข้ามาเสริมกำลังให้กับพวกจูเรนเจอร์แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้น จนในที่สุดนางมารบันโดล่าก็ได้ทำพิธีปลุกจอมมารซาตานขึ้นมา เป็นอีกครั้งที่หุ่นเทพเจ้าไดจูจินและดราก้อนซีซ่าต้องพ่ายแพ้ในการต่อสู้อย่างยับเยิน พวกจูเรนเจอร์ทั้ง 6 คนต้องรวมพลังกันอีกครั้ง และได้พันธมิตรใหม่เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือหุ่นผู้พิทักษ์คิงบราคิออนเป็นอีกหนึ่งหุ่นสำคัญที่ทำให้ไดจูจินสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง และได้พลังเทพเจ้าของตัวเองกลับคืนมา
จูเลนเจอร์ ฉันกลับคืนสภาพเป็นจอมเทพสูงสุดได้สมบูรณ์แล้ว
เมื่อไดจูจิน ดากอนซีซ่า และคิงบราคิออนผนึกกำลังรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ก็จะกลายเป็นสุดยอดหุ่นรบอัลติเมทไดจูจิน ที่มีพลังอันกล้าแกร่ง โดยมีสุดยอดท่าไม้ตายแกรนด์พานิเชอร์ที่จะระดมยิงกระสุนพลังแสงจำนวนมากใส่ศัตรู ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะจอมมารซาตานลงไปได้ในที่สุด โดยอัลติเมทไดจูจินจะมีสภาพเป็นเสมือนรถถังขนาดยักษ์ มีความยาว 110 เมตร สูง 81 เมตร และหนักถึง 1,250 ตัน แต่ถึงแม้ว่าหุ่นเทพเจ้าไดจูจินจะเป็นกำลังที่สำคัญอย่างยิ่งต่อพวกจูเรนเจอร์ นอกจากนี้ยังมีวีรกรรมอีกมากมายที่ฝากเอาไว้ให้แฟนๆซุปเปอร์เซนไตได้ทึ่งกับระบบความคิดของไดจูจินที่มีความโหดผิดวิสัยของเทพเจ้าอีกด้วย เช่น การสั่งให้เกคิฆ่าไบรที่เป็นพี่น้องกัน ทั้งๆที่ไดจูจินก็เป็นคนมอบพลังชีวิตให้กับไบรสมัยที่ยังจำศีลอยู่ ถ้าจะสั่งให้เกคิฆ่าไบรทิ้งแบบไร้เยื่อใยขนาดนี้จะช่วยชีวิตไว้ทำซากอะไร และยังมอบภารกิจให้เกคิและไบรออกไปตามหาเรนเจอร์สลิงเกอร์และต้องต่อสู้กับคิงบราคิออนอย่างยากลำบาก กว่าจะได้เรนเจอร์สลิงเกอร์มาก็ทำให้พวกจูเรนเจอร์อีก 4 คนที่เหลือต้องต่อสู้ทวงเวลากันแบบสุดๆอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ ขณะที่ชีวิตของไบรกำลังจะสิ้นสุดลง โกชิและแดนได้ออกเดินทางไปตามหาน้ำแห่งชีวิต เกคิ บอย และเมย์จึงต้องออกไปต่อสู้กับพวกสมุนของบันโดล่าทวงเวลา โดยที่พวกเขาทั้ง 5 คนจะถูกยึดพลังคืนทำให้ไม่สามารถแปลงร่างเป็นจูเรนเจอร์ได้อีกต่อไป ถ้าเรื่องราวเหล่านี้เป็น gameplay แล้วเราก็รับรองว่าผู้ที่เล่นอยู่จะต้องปาจอยทิ้งอย่างแน่นอน หลังจากที่เรื่องราวของพวกจูเรนเจอร์จบลงไปหุ่นเทพเจ้าไดจูจินก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในตอนพิเศษซุปเปอร์เซนไตเวิลด์โดยไดจูจินจะได้ร่วมมือกันกับไฟโรโบ เจ็ตอิคารอสหุ่นยอดอัศวินไดเรนโอ และมุเทคิโชกุนต่อสู้กันแบบเท่ๆให้ทุกคนได้ประจักษ์กันอีกด้วย และหลังจากนั้นเกคิก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมกับจูเรนเจอร์อีก 4 คน ที่รวมพลังกับขบวนการอาบาเรนเจอร์และเคียวริวเจอร์ในภาพยนตร์เคียวริวเจอร์ปะทะโกบัสเตอร์ ซึ่งคราวนี้หุ่นไทแรโนโซรัสของเกคินั้น สามารถวิวัฒนาการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลายเป็นหุ่นเทพเจ้าไดจูจินได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาหุ่นรบอีก 4 ตัวอีกต่อไป จบแล้วนะครับสำหรับ Robot Verse หุ่นเทพเจ้าไดจูจิน ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปยังต่างจักรวาลเพื่อให้ทุกคนรับรู้ว่ายังมีช่องของเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่อีกทีในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย